สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยเด้อพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลไทยจะเป็นของเลขมีที่มาประชันกับเลขเด่นประจำวันของรัฐบาลไทย เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดของเลขมีที่มาเข้าเต็มเต็ม2ตัว แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะสูตรเต็มเพิ่นเข้าเต็มเต็มพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปที่5885แล้วก็เลขเด่นเพิ่นมาส้นกันบ่ผ่านเนาะแต่ว่าเลขเด่นมา7เป็นหยังมาดามจังเอามาไว้ใส่กันสิให้เบิ่งไปนำกันพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็หลักหน่วยและหลักสิบบ่แม่นหลักหน่วยดอกเลขเด่นกับเลขติด เลขเด่นกับเลขติดมาเด้พ่อแม่พี่น้อง เลขเด่นกับเลขติด มานำกัน มาดามเลยอยากให้ FC ได้ติดตามชมจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณ เลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดพ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งหมดสุอันสะก่อนเนาะก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มารัฐบาลไทย แล้วก็เลขเด่นประจำวัน แล้วของผู้ใดเข้าแน่รัฐบาลไทย ของไผเข้าแน่รัฐบาลไทยได้เตรียมตัวได้แคปหน้าจอไว้บ่พ่อแม่พี่น้อง ได้แคปหน้าจอไว้บ่มีผู้ใดได้ผู้ใดตามของเพิ่นบ่ดีใจกับคนที่ได้เนาะค่ะเนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้บ่เป็นหยังเอาใหม่ ถ้าใครยังไม่ได้เอาใหม่วันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าวันที่16โอ้วันที่1เดือนนั้นพฤษภาคมเนาะค่ะเนาะวันที่1พฤษภาคมว่าจะเป็นจังใดจะเข้าจะปังอีกบ่รอติดตามสายรัฐบาลไทยชอบของไผก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาของเลขมีที่มาเฮาเบิ่งว่าของผู้ใดเข้าแน่พ่อแม่พี่น้อง ของเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะเด้อเจ็ดเซียนดังของมาดามคำนวณรัฐบาลไทยเข้าไปเต็มๆบนคือบนค่ะ ลงคลิปให้แล้ว บนคือบนไม่เกี่ยวกับล่างนี่คือบนนี่คือล่างพ่อแม่พี่น้อง เกือบแตกทั้งบนทั้งล่างได้นี่ให้75ออก85บนคือบนลงคลิปให้แล้วค่ะ ลงคลิปให้แล้ว แล้วก็ของเซียนหนุ่มเจ็ดเซียนดังเข้าไปหลายเซียนอยู่พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ของเซียนหนุ่มยังบ่ทันลงให้72ของเซียนหนุ่มเข้าไป72แล้วก็ของชอเชษชัย ของชอเชษชัยเข้าสู่ตัด27ตรงๆแบบบ่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับรอติดตาม มักของไผคอมเมนต์เข้ามา มักของผู้ใดอยากให้ลงของไผให้คอมเมนต์เข้ามาพ่อแม่พี่น้อง สูตรตัดของเพิ่นอันเข้าแต่ตัวรูดเนาะ สูตรตัดเข้าแต่ตัวรูด แต่ว่าสูตรตัดรอกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสูตรตัดรอไว้ก่อนเดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะ ช่วงนี้ลงแต่สูตรเต็มไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะสรุปให้นะคะ สูตรตัด แล้วก็13เซียนดังมีของไผ่เขาแน่ รัฐบาลไทยของปู07เนาะค่ะเนาะปู07ให้มาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านอยากให้ลงให้กับคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะ ถ้าอยากให้ลงให้ก็คอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ของเซียนชนะเนาะของเซียนชนะให้บนออกล่างเด้อค่ะ8558ให้บนออกล่างแล้วก็ของออกปล่อยเป็ดตัววิ่งตัวรูด7มา ให้จับคู่ให้73ออก72อ่ะอยากให้ลงของไผคอมเมนต์เข้ามาพ่อแม่พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวลงให้ผู้ใดมักของผู้ใด บอกมาเดี๋ยวมาดามจัดให้เนาะค่ะ แล้วก็ของแม่มารวย ของแม่มารวย8558เข้าตัวกลับ แต่ว่ายังบ่ได้ให้มาเนาะแล้วก็ของน้องดาดาของน้องดาดา หนูดาดา หนูดาดาพารวยเข้าไปที่2เนาะอ่ะให้เม็ดเดียวนึงเด้อนี่ แต่ว่า227มา ให้เม็ดเดียวเข้าไปที่2มักของผู้ใดคอมเมนต์มา เดี๋ยวจะตามให้เนาะค่ะเนาะของปูบุญมีเข่าตะ8เนาะค่ะเนาะเข้า8เลขวิ่งเพิ่นเอาจับคู่ให้ไม่ถึงให้37เด้อนี่ออก27เนาะพ่อแม่พี่น้องเอามักของผู้ใดคอมเมนต์เข้ามารัฐบาลไทยลงให้เบิ่งซื่อๆดอกว่าของไผเป็นจังใดเนาะเอาเฮามาเบิ่งของเลขมีที่มาบาทนี่ สาธยายให้เบิ่งโดนอยู่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าของเพิ่นก็เข้า สงสารเพิ่นเนาะให้เบิ่งนำกัน เพราะว่าเพิ่นอุตส่าห์เสียสละเวลา เขียนมาให้แท้เฮาเบิ่งแล้วเด้ เอาไว้เป็นแนวทางอ่ะผู้ใดสิตามของเลขมีที่มาบาดนี้ เตรียมตัวแคปหน้าจอ เลขมีที่มาให้มารัฐบาลไทยในงวดวันที่2ของมาดามลงผิดมือไปเด้อ มาดามเขียนเป็นวันที่1เนาะแต่เป็นวันที่2นะคะ เป็นวันที่2เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยบ่ว่าแตะเว้าผิดเด้อเขียนก็ผิดกันยังวะ เลขมีที่มาให้มาวิ่งบนล่าง0กับ7 2ตัว8หาง สูตรตัดล่อแล้วค่ะเด้อสูตรตัดนี่คือสูตรเต็ม2ตัว8หาง02 04 05 08 72อู้ยังเอามาอีกอยู่บ่72ว่างหันออก27บ่72 74 75 78 3ตัว4หาง904 905 974 975เน้นไป2หางโอ้เน้นไป4หาง <laughs> เน้น2หางแมนอยู่3ตัวพ่อแม่พี่น้อง2ตัวเน้นไป4หางเน้นไปที่04 05 74 75 3ตัวเน้น2หาง04 9ขอโทษขออภัยว่าสิเน้นใส่ยางใหญ่เว้าผิดอีกคือเก่า ขอโทษพ่อแม่พี่น้อง904นะคะ3ตัวเน้น2หาง904 905แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มาเฮามาเบิ่งเลขเด่นประจำวันบาทนี่ว่ารัฐบาลไทยสิให้ตัวใด สิเข้าสิปังบ่บาทนี่ เดี๋ยวสิให้เตรียมตัวแคปหน้าจอไปนำกันพ่อแม่พี่น้องบ่กักบ่หวงเด้อเลขเด่นเด้อ ให้หมดสู่หางให้หมดสู่อันเนาะอ่ะเลขเด่นประจำวันเข้าไปเต็มๆ7 3ตัวมาให้เห็น1ตัว3ตัวนี้มาให้เห็น1ตัวถึง2ตัวมาให้เห็นอีหลีมา7เข้าหลักหน่วยเดี๋ยวมาดามสิเน้นหลักให้เด้อต่อไปเนาะ ว่าสิเป็นจังใดรอดูงวดนี้ก่อนเนาะอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ในงวดวันที่2พฤษภาคม 2568เลขเด่นประจำวันไทย รัฐบาลไทย เด่นที่ มี3ตัวเนาะค่ะเนาะ3ตัวนี้จะมาให้เห็น1ตัวถึง2ตัวไหม มี1มี4มี6ค่ะมี1มี4มี6จับตามอง ว่าตัวใดสิมา แล้วก็มาดูบาทนี้เอาแคปหน้าจอแล้วบ่พ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่นเนาะ ที่นี่จะให้เบิ่งเลขจับคู่ได้อบัดนี้เด่นจับคู่เนาะ เด่นจับคู่ ว่าจะมีตัวใด เข้าไปเต็มเต็มเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง41 51 61บ่แม่น61เนาะ แล้วก็87เนาะแล้วก็เอาบ่ต้องไปไล่หลายดอกมาดามเจ้าเว้า สับสนเอาแค่นี้พอ27เข้าเต็มเต็ม27เข้าเต็มเต็มว่างวดนี้สิได้ตัวใดมาเบิ่งมาติดตามชมไปนำกัน ก็อยากกันสัมมนาตัวเลขให้เข้าใจละพ่อแม่พี่น้องก็เลยเป็นเว้าสีหลายๆเนี่ยจักหน่อยอ้าวเพิ่นเข้าใจอยู่ดอก FC ของมาดามเจงก็มาดามอีกเยอะแยะ เพราะว่าเพิ่น จับใส่กันนู่นนี่นั่นเพิ่นก็หมานเพิ่นก็ปังอ่ะมื้อนี้ว่าสิเป็นจังใด เด่น เลขเด่นจะมี1มี4มี6เนาะ คือมาดามเห็นให้เห็น แล้วเลขติด เลขติดมี7มี5มี2มักคู่ใดพ่อแม่พี่น้อง มักคู่ใด คอมเมนต์เข้ามาว่าน่าจะเป็นไปได้คือตัวใด อ่ะบัดนี้มาดามสิให้แคปหน้าจอทั้ง3อย่างเด้ ทั้ง3อย่าง ไปพร้อมๆกันเลยบ่เป็นการเสียเวลา เป็นคนใจดีอยู่แล้วมาดาม บ่กักบ่ตุนว่าซั่นเด้ เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง เตรียมตัวแคปหน้าจอว่าจะเป็นจังใด จะมีของผู้ใดเป็นแบบใด ตัวใดสิเข้าสิปังสิหมาน เอาแบบใดล่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาแบบนี้บ่ เอาพัดลม เจ้าคือมาพัดของข่อยไปเมิดบาดนี้ หมดบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องหมดบ่ เห็นทุกตัวบ่ค่ะเห็นอยู่เด้อเนาะ เห็นทุกตัวอยู่เดี๋ยวได้จัดให้สวยๆก่อน เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวัน แล้วก็เลขมีที่มา กราบขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคันผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกรัฐบาลไทยในงวดวันที่2พฤษภาคม2567เนาะ68เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ